แต่นับตั้งแต่ที่มีสงครามระหว่างอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นภาพทั่วโลกนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะสนับสนุนชาวปาเลสไตน์แล้วก็เรียกร้องให้มีการหยุดยิงด้วยในกาซาครับซึ่งภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้นถูกสะท้อนออกมาผ่านปลายพู่กันของศิลปินในอิรักด้วยนะครับคุณสวรักษ์
ค่ะ เดี๋ยวคุณต้องเตรียมใจนะ เพราะว่าแม้จะเป็นภาพวาดแต่หลายภาพเห็นแล้วอึ้งยังมีภาพหนึ่งเป็นภาพของเด็กที่เสียชีวิตในเขตกาซา
ครับ ครับ
แล้วก็เขาวาดภาพเป็นเด็กที่ติดปีกเป็นเทวดาตัวน้อย บินขึ้นสู่สวรรค์นะคะ นี่ก็คือเรียกว่ามันเป็นเป้าหมายของการจัดงานในครั้งนี้เลยนะคะ ที่ต้องการที่จะสื่อให้โลกนั้นได้เห็นถึงความเจ็บปวดของประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียจากการสู้รบในครั้งนี้ค่ะ ศิลปินชาวอิรักทั้งหญิงและชายนะคะ หลากหลายเพศหลายวัยออกมารวมตัวกันที่ริมแม่น้ำในเมืองบัสราทางตอนใต้ของอิรักค่ะ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ถ่ายทอดเรื่องราวความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในกาซาตลอดช่วงกว่า 1 เดือนที่ผ่านมา อย่างภาพนี้นะคะที่เป็นเทวดาตัวน้อยก็คือหมายสื่อถึงเด็กในกาซาที่เสียชีวิตจากการสู้รบค่ะ ก็ ผู้จัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะเล่าว่าจุดประสงค์หลักเบื้องต้นก็คือต้องการแสดงให้โลกได้เห็นถึงความเจ็บปวดของประชาชนผู้บริสุทธิ์ในกาซาที่ต้องเผชิญทั้งกับการทำลายล้างจากอาวุธจากระเบิดขีปนาวุธจรวดนะคะ แล้วก็ทั้งผู้จัดงานและตัวศิลปินต้องการให้งานนี้เนี่ยได้ช่วยปลอบขวัญชาวปาเลสไตน์ในเขตกาซาโดยใช้สิ่งที่เรียบง่ายอย่างศิลปะค่ะ แล้วก็หวังว่าข้อความนี้จะส่งไปถึงทั้งโลกด้วย แน่นอนนะคะว่าผลงานของศิลปินจำนวนมากก็จะเน้นไปที่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเด็กๆในกาซาค่ะ อย่างภาพของเทวดาตัวน้อยนะคะ หรือภาพของ ภาพนี้เนี่ยชื่อว่าอ้อมกอดสุดท้าย นี่เป็นภาพของหญิงสาวที่เป็นแม่กำลังจะสูญเสียลูกของตัวเองไปตลอดกาลค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็คือเป็น เปลวเพลิงนะคะที่โหมลุกไหม้สื่อถึงสงครามที่นำมาสู่การทำลายล้าง เผาผลาญดินแดนแล้วก็ หัวใจของแม่ที่ต้องสูญเสียลูกค่ะ อันนี้ก็เป็น ภาพที่ก็ดูแล้วสะเทือนใจจริงๆนะคะ เป็นภาพที่เตือนใจถึงความโหดร้ายของสงคราม แล้วก็หวังว่านี่ก็เป็นสิ่งที่คนธรรมดาธรรมดาพอจะทำได้นะคะ แล้วก็หวังว่าสงครามนั้นจะยุติลงโดยเร็วค่ะ